แล้ววันนี้ก็คือเวลา ตี 5:41 เราไปก่อนค่ะเดี๋ยวเราจะไปเป็นพิธีกรนะคะจะเป็นพิธีกรจะไปเป็นนางบงนางแบบนางกงนางแกคือวันนี้เราจะพาไปดูหนึ่งวันของวันทำงานจริงๆ ไปละ ขอไป แต่งหน้าก่อน ข้าวมันไก่โดย ข้าวมันไก่ของฉัน เช้านี้ต้องกินข้าวมันไก่ ปังปัง
แซม สวัสดีค่ะ
วันนี้เราเอาน้องเล็กมานะทุกคนค่ะ ยังไม่ใส่สูทผูกเนคไทนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวสูทยับ ยังไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวสูทยับเดี๋ยวสูทต้องแบบต้องเนี้ยบต้องรีดให้แบบเป็นกีบแบบบาดมือจวดเลยอย่างเงี้ย โอเค เรากำลังจะ on the way นะ แล้วก็แม่นี่คือไปทำงานตั้งแต่6 โมงเช้าคือออกจากบ้านแล้ว เขาเริ่มทำงาน8 โมงจริงๆนะ แต่เขาแบบแว้นมอไซค์เป็นไงยายม้วนต้องแบบรีบไปหน่อย ก็คือครอบครัวทำงานค่ะทุกคน แล้วตัวฉันก็ทำงานแล้วตอนนี้ก็มาโดนฝนจะ on the way มีลิน เลนลิน <laughs> ก็คือครอบครัวทำงานค่ะทุกคน เราต้องชีวิตต้องเดินต่อไปนะคะ เดี๋ยววันนี้เอาน้องเล็กมา น้องเล็กก็คือบ่งบอกได้เลยว่า เอ้ยทำไมฝนตกฉันน้องเล็กมา แต่น้องเล็กเขาดีค่ะ เดี๋ยวปัดฝนแป๊บนึง อุ้ยมันซีมากเลย แล้วก็ตอนนี้น้ำมันมี3 ขีด
Style. Style is the answer to everything. A fresh way to approach a dull or dangerous thing. To do a dangerous thing with style is what I call art.
แล้วเราต้องมาโด๊ปกันที่อารยาฟาร์มนะทุกคน อันนี้เป็นร้านโปรดเลยในมหาสารคาม แล้วต้องมาที่นี่ก็คือ เขาจะมีกาแฟส้มเป็นของโปรดเลย แล้วเดี๋ยวก่อนนะ มหาสารคาม กินเยอะไม่ได้ค่ะ ว่าจะเพิ่มช็อตอีกช็อตหนึ่งกว่าตาย <laughs> โอเคทุกคนเรากำลัง ไม่ไหวแล้วจ้ะแม่ จบแล้ววันนี้งานของฉัน ทั้งเรียนออนไลน์ไป คือทุกคนเรียนออนไลน์ไปด้วยตั้ง iPad เรียนออนไลน์ หูหนึ่งเสียบiPod AirPod อีกข้างหนึ่งฟังประชุม <laughs> สู้ตายค่ะ ชีวิตไม่ได้ง่ายดายอย่างที่คิดบู๊ อายพูดอยู่นะ แต่ก็สู้นะ แต่ก็ไม่อายเท่าไหร่นะ พูดออกมาได้ก็ไม่อายค่ะ